สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับในคลิปนี้จะนำพาท่านมาทำความเข้าใจ ในเรื่องที่เกี่ยวกับคณะกรรมการการศึกษา ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ว่ามีแนวทางในการแต่งตั้งคณะกรรมการการศึกษาอย่างไร ซึ่งเราจะพูดตามหนังสือว.1316 นะครับ ท่านสามารถที่จะเจอกลุ่มเพื่อนที่อยู่ใน แวดวงของกองการศึกษาสำนักหรือกอง การศึกษาด้วยกันเอาไว้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่านด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับซึ่งเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเป็นสื่อกลางในการ แลกเปลี่ยนแนวทางในการปฏิบัติราชการต่างๆด้วยกัน ท่านสแกน QR Code แล้วกดเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ แล้วท่านก็สามารถที่จะสื่อสารพูดคุยกันได้หรือท่านต้องการ แนวทางในการปฏิบัติหนังสือซักซ้อมหรือว่าแนวทางใดๆเนี่ยก็เอาไว้สื่อสารแลกเปลี่ยนกันได้เลย อันนี้เฉพาะคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงของ สำนักกองหรือว่าส่วนการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ใน คณะกรรมการการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีแนวทางในการแต่งตั้งอย่างไร เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนเห็นโครงสร้างอำนาจหน้าที่ที่ชัดเจน และก็ท่านสามารถที่จะนำไปอ้างอิงในการปฏิบัติได้เนี่ยขออนุญาตนำพาท่านมาทำความเข้าใจตามหนังสือว.1316 ดังนี้นะครับ ในว.1316 เนี่ยในสิ่งที่ ส่งมาด้วยนะครับ ได้ ให้แนวทางในการแต่งตั้งคณะกรรมการการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้วยเหตุผลนะครับว่าเพื่อให้การจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีทิศทางที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษาของชาติ แล้วก็แผนพัฒนาการศึกษาของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งปัจจุบันนี้เราอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 กำลังจะสิ้นสุดในวันที่ 30 กันยายน 2564 เร็วๆนี้ แล้วก็เพื่อสนองตอบต่อความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นอย่างแท้จริง ก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการดังนี้นะครับ ในประการที่ 1 ครับแต่งตั้งคณะกรรมการการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในคณะกรรมการการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยอย่างน้อยต้องประกอบไปด้วย 1 ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นประธานกรรมการ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าผู้ทรงคุณวุฒินั้นมาจากไหนนะครับ แต่ประธานเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วก็รองประธานเนี่ยก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วก็มีปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นกรรมการนะครับ มีผู้อำนวยการสำนักกองส่วนที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการ มี ประธานคณะกรรมการการศึกษาในทุกสังกัดเป็นกรรมการ มีผู้ทรงคุณวุฒิตามที่สภาท้องถิ่นเห็นชอบเป็นกรรมการเห็นไหม อันผู้ทรงคุณวุฒิมาจากไหนก็มาจากความเห็นชอบของสภาท้องถิ่นแต่ก่อนที่จะถึงสภาท้องถิ่นใครเสนอชื่อเดี๋ยวมาดูกันครับ หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการ แต่ว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง จะต้อง ให้ความเห็นต้องผ่านความเห็นชอบจากสภานะครับ แล้วก็ผู้อำนวยการสำนัก กองส่วนราชการเป็นกรรมการแล้วก็เป็นเลขานุการ คนที่เป็นผอ.สำนักการศึกษาหรือว่าเป็นผอ.กองการศึกษาหรือว่าเป็นผอ.ส่วนการศึกษาก็จะเป็นกรรมการแล้วก็เป็นเลขานุการด้วย มาดูรายละเอียดตรงนี้นะครับในข้อที่2ให้คณะกรรมการการศึกษาตามข้อ1วงเล็บ3ถึง8นะครับ3ถึง8นะ3เนี่ยคือปลัด ส่วนที่เป็นข้าราชการเนี่ยปลัดผู้อำนวยการสำนักกองส่วนที่เกี่ยวข้อง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาในทุกสังกัด ผู้ทรงคุณวุฒิตามที่สภาท้องถิ่นเห็นชอบ หัวหน้าหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนที่เกี่ยวข้องที่สภาเห็นชอบ ผู้อำนวยการสำนักกองส่วนราชการส่วนการศึกษา จาก3ถึง8เนี่ย นะ ในข้อ2ได้บอกเอาไว้ว่าจาก3ถึง8เนี่ยนะครับ ร่วมกันพิจารณาสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อเป็นประธานกรรมการและก็รองประธานกรรมการ งั้นจาก3ถึง8เนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้เสนอชื่อ ผู้ทรงคุณวุฒิครับ แล้วในข้อที่3นะครับได้บอกเอาไว้ว่า ให้จำนวนคณะกรรมการข้อ1วงเล็บ1ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิวงเล็บ2ก็คือ ผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นรองประธาน วงเล็บ5ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาทุกแห่ง วงเล็บ6ผู้ทรงคุณวุฒิตามที่สภาท้องถิ่นเห็นชอบและวงเล็บ7หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องที่สภาเห็นชอบ รวมกันแล้วเนี่ย ต้องมีจำนวนมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนคณะกรรมการการศึกษาทั้งหมด ที่กำหนดเอาไว้แบบนี้นะครับ เพราะ อย่างเนี้ยปลัด1คนอยู่แล้วผอ.เนี่ย1คนอยู่แล้ว ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาในสังกัดทุกแห่งเนี่ยในแต่ละท้องถิ่นก็จะมี สถานศึกษาจำนวนแตกต่างกัน แล้วก็ ทำให้ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาก็แตกต่างกันด้วยสมมติว่าท่านมีอยู่1แห่งท่านก็มี1คนท่านมี2แห่งท่านก็มี2คน ท่านมีมากกว่า2แห่งก็มีมากกว่า2คน ครับแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิตามที่สภาท้องถิ่นเห็นชอบ หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องที่สภาท้องถิ่นเห็นชอบคำว่าหัวหน้าภาค รัฐและภาคเอกชนตามที่ท้องถิ่นเห็นชอบเนี่ย ทำให้จำนวนของข้อที่7เนี่ยก็จะแตกต่างกัน บางที่ก็อาจจะมี1คน2คนก็ขึ้นอยู่กับบริบทของพื้นที่แต่จำนวนนี้รวมกันแล้วเนี่ยจะต้องมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนคณะกรรมการการศึกษาทั้งหมด สมมติตัวเลขว่าท่านมีประเภทละ1ครับมีผู้ทรง1เป็นประธานผู้ทรง2เป็นรองประธาน มีปลัดมี4ผอ. 5ประธานคณะกรรมการการศึกษา6ผู้ทรงคุณวุฒิที่สภาเห็นชอบ7หัวหน้าภาครัฐ8ผอ.สำนักหรือกอง ถ้าท่านมี8คนเนี่ยเขาว่ามากกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยจะต้องมี ข้อที่1 2 5 6 7เนี่ยสมมติว่า ตัวเลขกลมๆง่ายๆนะครับมีอยู่8คนเนี่ยในตามข้อ3เนี่ยจะต้องมี5คน คือมากกว่ากึ่งหนึ่ง คือเกินครึ่งไป และคณะกรรมการการศึกษาเนี่ย มีวาระในการดำรงตำแหน่งนะครับ วาระคาระ4ปี มีวาระคาระ4ปี แล้วก็ อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการศึกษามีหน้าที่อะไร คณะกรรมการการศึกษาก็จะมี หน้าที่ในการพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็ติดตามประเมินผลแผนพัฒนาการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งสิ่งที่ท่านจะต้อง ทำเนี่ยก็คือท่านจะต้องมีแผนพัฒนาการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อมีแผนแล้วนะครับก็จะมีการติดตามการประเมินผลแผนพัฒนาการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งตามหนังสือว.1316 เนี่ยก็ได้ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าท้องถิ่นนั้นจะต้อง จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งตามหนังสือฉบับนี้ก็จะให้ บอกว่า สถานศึกษาต้องจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนปฏิบัติประจำปีงบประมาณ แล้วก็หัวหน้าสถานศึกษาประกาศใช้แผน ภายในวันที่30กันยายน2000ในแต่ละปีนะครับ ในแนวทางในการปฏิบัติเนี่ยบอกว่าภายในวันที่30กันยายนนะครับ ใน สิ่งที่จะเกิดขึ้น ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ กำลังจะสิ้นปี งบประมาณเนี่ยนะครับในเรื่องของ การ จัดทำแผนปฏิบัติ การประจำปีงบประมาณในส่วนของกองการศึกษาสำนักการศึกษา ส่วนการศึกษาก็ต้องดำเนินการ เพื่อที่จะให้มี แผนปฏิบัติประจำปีงบประมาณ แล้วจะต้องจัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาตามโครงสร้างของคณะกรรมการ สถานศึกษา ที่ ให้ท่าน ดูเมื่อกี้นะครับ ภายใน30กันยา แล้วก็หัวหน้าสถานศึกษาก็จะเป็นผู้ประกาศใช้แผน ซึ่งในแนวทางปฏิบัติเนี่ยก็ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าสถานศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ หลังจากที่ข้อบัญญัติเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายอนุมัติแล้วก็ประกาศใช้แผนให้ แล้วเสร็จภายในวันที่30กันยา ในส่วนที่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ในเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นี่ สถานศึกษาโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวิทยาลัยต้องจัดทำทบทวนหรือเปลี่ยนแปลงแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และก็ประชาชนในท้องถิ่น และก็มีทิศทางในการศึกษาเป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาคนสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน การพัฒนาศักยภาพคนตามช่วงวัย และก็ค่านิยม หลักของคนไทย เอาล่ะนะครับในคลิปนี้พอเห็นแนวทางนะครับว่าคณะกรรมการการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีแนวทางในการแต่งตั้งอย่างไร แล้วก็ท่านต้องดำเนินการอย่างไร นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ พี่วุฒิและเพื่อนก็จะรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์การพัฒนาคนสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน การพัฒนาศักยภาพคนตามช่วงวัยและก็ค่านิยมหลักของคนไทยมาบอกกล่าวมาเล่าสู่ท่านฟังในคลิปถัดไปนะครับ ในคลิปนี้ ในเรื่องของคณะกรรมการการ ศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแนวทางในการจัดตั้งคณะกรรมการการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อ ท่านสามารถที่จะขอหนังสือฉบับนี้ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับถ้าเกิดท่านเข้ามาในกลุ่มแล้วยังไม่เห็นหนังสือฉบับนี้ก็ทักมานะครับว่าขอว.1316 นะครับทีมงานก็จะจัดส่งให้ในกลุ่มไลน์นะครับ คลิปนี้ ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ